ต่อในรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ วันนี้คุยกับคุณวรชาติค่ะ ผู้ซึ่งเป็นผู้ชนะนะคะ รางวัลการประกวดถ่ายภาพนกนางนวลค่ะ เมื่อปีที่แล้วที่สถานตากอากาศบางปูนะคะ มาคุยถึงเรื่องส่วนตัวของคุณวรชาติบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ถ้าตอนนี้งานหลักจริงๆก็คือเป็นเจ้าของบริษัท Seven Image นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตสื่อไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพนิ่งวิดีโอ
ค่ะ อืม
สื่อสิ่งพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษของภาคคณะคณะจัดตั้งภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำให้กับโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ อืม
Chemstar Nautical School ซึ่งในแผนก Hot Division เนี่ยก็จะมีกลุ่มของวิชาที่เรียกว่า Photographer on Cruise ก็คือเป็นหลักสูตรที่สอนช่างภาพให้ไปทำงานบนเรือสำราญ
อันนี้ขอความรู้กับอาชีพนี้กับการเป็นช่างภาพบนเรือสำราญทำไมมันถึงต้องมีหลักสูตรอย่างนี้เลยคะ
ที่อเมริกา เพราะอย่างนี้ครับเพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยแผนกพวกนี้จะไม่ค่อยรับคนไทยก็จะเป็นฟิลิปปินส์อินโดอินเดียแล้วก็เป็นประเทศอื่นๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งพอตอนหลังเนี่ยคนไทยก็จะมีบางกลุ่มซึ่งเราเคยได้ยินมาว่าเคยไปทำงานบนเรือสำราญ
อ่าตอนนี้เห็นตาม Facebook มีโฆษณาอยู่
อ่าเช่นเช่น housekeeping
ค่ะ
อาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆก็ปรากฏว่าคนไทยเราก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมนุษยสัมพันธ์ดีขยันแข็งแรงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยทำให้เขาอยากจะรับช่างภาพขึ้นมา
อ
แต่ทีนี้พอรับืช่างภาพขึ้นมาเนี่ยในสมัยสัก
ม
สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เป็นรุ่นแรกๆที่มีโอกาสได้เข้าไปคัดตัวก็ปรากฏว่าคนไทยได้น้อยมาก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะหนึ่งก็ไม่ได้เรื่องภาษาอังกฤษ
อ๋อ
สองก็คือไม่ได้ในเรื่องของทักษะในการถ่ายภาพ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของบุคลิกภาพและ attitude อีกนิดหน่อย
อืม
นะครับก็เลยทำให้ทุกๆปีพอเขาเวียนมาจะมารับสมัครคนไทยห้าสิบคนได้กลับไปสิบคนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นซึ่งก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายโอกาสนะครับเพราะว่ารายได้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงกว่าช่างภาพในบ้านเราทั่วไปพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็รวมไปถึงโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็โชคดีว่าทางบริษัท ซี ที ไอ ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเอเจนซี่หาคนงานให้กับทาง Carnival Corporation เนี่ย
ค่ะ
ก็มาร่วมมือกับ Chemstar Nautical School ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับวิชาพวกการเดินเรือแล้วก็ housekeeping อะไรต่างๆก็มาเพิ่มของการถ่ายภาพโดยที่มีผมเป็นคนออกแบบหลักสูตรแล้วก็พัฒนาแล้วก็สอนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยในอดีตก็เคยทำงานเป็นช่างภาพบนเรือสำราญที่อเมริกามาก่อนแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเขามีวิธีการสอนการฝึกอบรมเขาต้องการให้เราถ่ายภาพได้แบบไหนคุณภาพอย่างไรซึ่งช่างภาพหลายๆคนเนี่ยถ่ายภาพเก่งนะแต่ว่าอาจจะไม่ตรงใจของทางต่างประเทศเพราะว่ารสนิยมหรือความต้องการก็จะแตกต่างกันอีกทั้งคุณกิ๊บลองคิดง่ายๆว่ามีลูกค้าอยู่บนเรือสัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สามถึงสี่พัน คนช่างภาพสักสิบคนจะต้องถ่ายทุกๆคนในเวลารวดเร็วพร้อมๆกันเนี่ยนั้นแสดงว่าคงไม่ได้เอาแบบเหมือนถ่ายรับปริญญาบ้านเรานางแบบหนึ่งคนถ่ายทั้งวันเลือกภาพที่สวยคงไม่ใช่ก็เป็นลักษณะว่าใครมาปุ๊บคุณต้องได้ภาพที่สวยโอเคมาตรฐานดูดีเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นก็เลยทำให้ต้องมีการเรียนการอบรมกันเกิดขึ้น
ค่ะ อ่า ต้องเน้นช็อตเยอะ อืม ค่ะ ส่วนใหญ่หลักๆกิ๊บขอความรู้หน่อยว่าการถ่ายภาพบนเรือสำราญเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เน้นถ่ายภาพอะไรกันคะ
เอิ่มแน่นอนครับก็คงจะถ่ายลูกค้านะครับก็ถ่ายเป็นภาพคนเป็นหลัก
อืม
แต่ว่าในการถ่ายภาพบนเรือสำราญก็จะมีตั้งแต่ถ่ายคนในสภาพบรรยากาศธรรมชาติตอนถ่ายกับตุ๊กตามาสคอตที่ระลึก
ค่ะ
ถ่ายในสตูดิโอถ่ายเป็น
อืม
wedding แต่งงานก็มีครับ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายรูปแบบ
อืม
ในห้องอาหารก็มี
แล้วปัจจุบันนี้ค่ะ คนไทยไปทำงานถ่ายภาพบนเรือสำราญเยอะขึ้นไหมคะ
เอิ่มก็เยอะขึ้นครับ เพราะว่าหนึ่งเริ่มเริ่มมีความรู้มากขึ้นนะครับ ว่าอ๋อเขามีตำแหน่งอาชีพแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีเขาเรียกอะไรการรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือพอคนไทยส่วนใหญ่จะผ่านเกณฑ์ค่อนข้างน้อย
อืม
ก็ทำให้ทางอเมริกาก็เหมือนกับไม่ค่อยอยากจะมาบ่อยเพราะมีค่าใช้จ่ายสูง เพราะเขาจะต้องมาคัดด้วยตัวของเขาเอง
ค่ะ
ของเราเนี่ยเราได้สอนมารุ่นนี้นะครับในเดือนเอ่อกลางเดือนธันวาเนี่ยจะสอนเป็นรุ่นที่ห้านะครับแล้วก่อนหน้านี้สามรุ่นแรกเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปร่วมคัดตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทั้ง สิบสาม ท่านได้งานหมดเลยนะครับ ก็ผ่านการคัดตัวแล้วก็ได้งานทั้ง
อืม
สิบสาม ท่าน ก็เลยทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าคนไทยยังไม่หยุดการพัฒนาเรื่องภาษาอังกฤษ
ค่ะ
รวมไปถึงหยุดพัฒนาเรื่องของการถ่ายภาพ ผมเชื่อมั่นว่าคนไทยจะต้องเป็นช่างภาพบนเรือสำราญที่เก่งที่สุดบนเรือแน่นอน
ค่ะ อ๋อ กิ๊บถามเพิ่มเติมแบบคนไปสมมติตอนนี้คนเริ่มฟังเราเริ่มสนใจแล้วล่ะว่าอยากมาเป็นช่างภาพบนเรือสำราญบ้างปกติระยะเวลาที่ต้องขึ้นไปทำงานเนี่ยนานแค่ไหนคะ
เอ่อจริงๆ ถ้าโดยปกติจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า เดือนครึ่งถึง หก เดือนนะครับ แล้วก็จะต้องกลับมาพักร้อนสบายๆ
อืม
สอง เดือน แล้วบริษัทก็จะออกค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ให้ไปกลับเลย มีที่กินที่อยู่ฟรีมีกล้องให้อุปกรณ์ถ่ายภาพในสตูดิโอฟรีหมดครับ
โอ้
ภาษีไม่ต้องเสียด้วยนะฮะ
อืม
นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ ส่วนรายได้ก็เฉียดๆ สองพัน เหรียญนะฮะ
สองพันเหรียญกิบ
สหรัฐ
สหรัฐตอนนี้กิบคูณสับโอ้
ก็ตีสัก สี่หมื่นอัพฮะ สี่หมื่น อัพ ไม่รวมค่าคอมมิชชั่น ไม่รวมค่านู่นนี่นั่น
เรากินอยู่บนนั้นฟรีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับทั้งวันทั้งคืนเลยฮะเป็นบุฟเฟ่ไลน์ถูกต้องครับผมแน่นอนฮะ
โอ้โห เก็บเงินอย่างเดียวสิคะ
ก็เป็นอาชีพที่คนไทย
อ๋อ
<laughs> ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้เขาไม่ได้จำกัดวุฒิ ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะเป็นช่างภาพอาชีพระดับไหนมาก่อน
ค่ะ
ก็ขอแค่คุณถ่ายภาพได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ภาษาอังกฤษคุณโอเคมากนะครับซึ่งถ้ายิ่งคุณถ่ายภาพได้อย่างที่เขาต้องการนะครับ
อ่า
ก็ส่วนใหญ่คนที่มาเรียนกับหลักสูตรเราก็จะได้เปรียบ เพราะว่าก็จะรู้เรื่องของการเตรียมตัวสัมภาษณ์ รู้เรื่องของการเตรียมพอร์ตงาน
ค่ะ
รู้เรื่องของการถ่ายภาพต่างๆ ซึ่งพอเมื่อคุณไปสัมภาษณ์กับเขา เขาบอกอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายผมหน่อยสิ คุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องถ่ายยังไงให้ได้ตรงใจเขา
อืม
อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น
เป็นอีกหนึ่งหนทางอาชีพที่ดีมากๆนะคะคิดว่าสำหรับตอนนี้จริงๆช่วงเดือนนี้บางคนอาจจะเรียนสามปีครึ่งจบแล้ว
ใช่ถูกต้อง
แล้วกำลังมองหางานว่าเอ๊ะฉันจะทำงานอะไรดีก่อนหน้านี้หรือบางคนเนี่ยคือบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะเรียนจบปุ๊บต้องทำงานเลยทำงานเลยแต่ว่าบางคนตอนนี้แนวแนวใหม่เริ่มมาคือเรียนจบแล้วอยากไปหาประสบการณ์ชีวิตก่อนค่อยมาเริ่มงานชีวิตจริงอันนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับผม ก็
กับการไปหาประสบการณ์ชีวิตเนี่ย
ปกติเนี่ยที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ บางทีก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆ บางทีอาจจะสนุกกับกิจกรรมนะ นู่นนี่นั่นแล้วก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆ
ค่ะ
มาหลอกล่อมากมาย ทำให้พอเรียนจบแล้วก็อืมรู้สึกว่าไอ้ที่เรียนมายังไม่ใช่
อ่า
หรือว่าที่เรียนมาอาจจะยังทำงานได้ไม่ดีพอ อยากจะไปผจญภัยกับโลกกว้างนะครับแล้วก็อยากจะเดินทางไปทำงานกับบริษัทที่เรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของโลก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมาก ก็แนะนำนะครับเรียนเชิญให้ไปลองไปรับฟังข้อมูลก็ได้จากงาน Open House นะครับซึ่งก็จะจัดอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลก็ลองติดต่อสอบถามไปที่โรงเรียน
อืม
Chem Star นะครับก็สะกดตรงตัว
ค่ะ
C H E M แล้วก็ Star ที่แปลว่าดวงดาว
อืม
นะครับก็สามารถ
ค่ะ
search เข้าไปใน Facebook ก็ได้ หรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมา
เรือสำราญเหล่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะไปทางประเทศแถบไหนบ้างคะ
ถ้าหลักๆเนี่ยก็จะวิ่งในอเมริกาแถวๆคาริเบียน แล้วก็จะมีบางลำวิ่งขึ้นไปแถวๆทางเหนือ เช่น阿拉สกา
โอ้
ฮาวาย บางลำวิ่งไปยุโรป บางวันวิ่งลงมาแถวเม็กซิโกเปอร์โตริโก บางลำก็อาจจะวิ่งกลับย้อนมาถึงออสเตรเลีย ก็แล้วแต่ครับว่าคุณจะได้อยู่ลำไหน
โอ้โฮรูทเส้นทางน่าสนใจมาก เพราะว่าไปหลากหลายทวีปมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไปเรียกได้ว่าถ้าคุณได้ไปอย่าง阿拉สกาคนอื่นอาจจะต้องเก็บเงินเป็นแสนนะครับเพื่อไป阿拉สกาสักครั้งแต่คุณได้ไป阿拉สกาแบบไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะฮะภายในเวลา contract หนึ่งนะเพราะว่ามันจะไปเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
ค่ะ เออ อ๋อเนี่ยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
สนุกมาก
ก็แนะนำน้อง ๆ นะคะ ใครสนใจ อยากแบบมีชีวิตอีกแบบหนึ่งไปหาประสบการณ์
ครับผม
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ก่อนจะมาใช้ชีวิตในการทำงานจริง
ใช่ถูกต้อง ผมเองก็อยากจะบอกว่าขอเรียนเชิญนะครับน้องๆแล้วก็รวมไปถึงช่างภาพคนไทยที่อายุไม่เกินสามสิบห้าอ่านะครับอายุไม่เกินสามสิบห้าขออายุเกินยี่สิบด้วยนะ
ๆค่ะ อืม ขออายุเกิน ยี่สิบ แต่ต้องไม่เกินสามห้าค่ะ
ยี่สิบไม่เกินสามสิบห้านะครับที่มีใจรักแล้วก็อยากจะเรียนรู้โลกกว้างนะครับแล้วก็มั่นใจในเรื่องของภาษาอังกฤษตัวเองนะครับหรืออาจจะภาษาอังกฤษได้ระดับกลางๆก็ได้เพราะในหลักสูตรที่เราสอนเนี่ยจะ
ค่ะ
include กับเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อ
นะครับซึ่งจะเป็นการเน้นคำศัพท์เพื่อให้การบริการเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการสอบนู่นนั่นนี่ตามกระบวนการของเขาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
อืม
นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้เห็นคนไทยไปโชว์ฝีมือในด้านการถ่ายภาพบนเรือสำราญที่อเมริกาให้ฝรั่งดู
ค่ะ อา
นะครับ
หวังว่าจะได้เห็นโอกาสแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นกับคนไทยค่ะ กลับมาที่เรื่องที่เราต้องคุยกันต่อค่ะ อย่างปีที่แล้วนะคะ ก็มีการเรียกว่าจัดการประกวดแข่งขันถ่ายภาพนกนางนวลที่บางปูแล้วนะคะ แล้วก็คุณวรชาติเองก็เป็นผู้ชนะที่ได้รับรางวัลไปเที่ยวสิงคโปร์มานะคะ สองที่นั่งด้วยไม่ได้เป็นแค่ตั๋วเครื่องบินนะ แต่ว่าพาไปทัวร์เลยนะคะ
ต้องครับผม
ต้องกลับมาปีนี้บ้างค่ะ ปีนี้ทางเราก็จะมีการจัดการแข่งขันอย่างนี้อีกนะคะ เป็นการแข่งขันถ่ายภาพนกนางนวลที่บางปู แต่ว่ายังไม่บอกว่าอุบไว้ก่อน ว่ารางวัลปีนี้จะเป็นพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปทำอะไรนะคะ ต้องต้องมาถามกันว่าปีนี้จะประกวดอีกไหมคะ
ก็คาดว่าถ้ามีโอกาสมีภาพสวยๆพอนะฮะไม่ไม่ไม่อายใครก็น่าจะพอส่งนะครับจะได้ถือว่าช่วยๆกันสนับสนุนแล้วก็ให้กิจกรรมคึกครื้นนะครับส่วนเรื่องได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนั้นก็คงจะแล้วแต่ดุลยพินิจของกรรมการแล้วกันนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ มีคำแนะนำยังไงกับคนที่จะไปถ่ายภาพนกนางนวลอยากให้ย้ำอีกครั้งว่าอยากส่งภาพ บางคนฟังตอนนี้เริ่มเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์และอยากส่งภาพประกวดบ้าง
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องศึกษาเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็อุปกรณ์ที่ตัวเองมีอยู่
ค่ะ
ให้ดีที่สุดก่อนอันที่สองก็คือคุณอาจจะต้องไปสังเกตสถานที่จริงนะแล้วก็ไปดูนกจริงๆดูผู้คนจริงๆแล้วก็ลองมองหาสิ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนที่ไม่เคยไป พอไปครั้งแรกก็จะ panic เล็กน้อยงงๆ
อืม
เฮ้ย ทำไมนกมันเยอะจัง นกมันบินเร็วจัง ทำไมคนแน่นไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เอ่อ มองหาจุดที่น่าสนใจก่อน เสร็จแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดนะครับ เรื่องราวเฉพาะตรงหน้าเนี่ยออกมาให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะกันไปหมดเลย ก็จะถ่ายไม่ได้
แน่นไปหมดเลย
<laughs> ก็จะถ่ายไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็หวังว่าปีนี้ก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่รักในธรรมชาติก็ดี เพื่อนๆที่รักในการถ่ายภาพก็ดีนะครับ จะส่งประกวดเข้ามากันเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้กรรมการหนักใจมากขึ้น <laughs> นะฮะ
อา
ส่วนผมเองผมก็จะพยายามเต็มที่นะครับ แต่ว่าก็หวังว่าจะได้ภาพที่ค่อนข้างน่าสนใจแปลกใหม่
ค่ะ
มานำเสนอกับพวกเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆคณะกรรมการด้วย
ถ้าเป็นมือสมัครเล่น กิ๊บถามก่อนว่าแนะนำไหมคะ ถ้ามือสมัครเล่นให้ลองไปสักครั้งหนึ่งก่อน ไป
อา
ไป ไปลองดูก่อนแล้วค่อย ค่อย ค่อยถ่ายภาพไปเรื่อยๆเพื่อส่งประกวด
ครับผมเอ่อ
ดีกว่าไหม
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแม้แต่ผมเอง ผมเองต้องบอกว่าค่อนข้างโชคดีนะครับ เพราะภาพนั้นที่ถ่ายเนี่ยก็คือถ่ายตอนเย็นมากจน จนว่าเราจะกลับอยู่แล้วนะครับ
ค่ะอืม
ซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยเราไปปั๊บ สองสาม ชั่วโมง แล้วจะได้ภาพดีระดับประกวดได้รางวัลคงยากนะ อา แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลา เรียกอะไร ซึมซับกับบรรยากาศแล้วก็มองหา
ค่ะ
subject ที่น่าสนใจ อาพอเราเจอแล้วเราค่อยๆที่จะถ่ายมัน
อืม
ถ่ายทอดมันออกมา ครั้งแรกไม่ได้ ครั้งที่สองเอาใหม่ เพราะนกมันเยอะนะครับ ก็ยังพอมีโอกาสที่ได้แก้ไข ครั้งนี้ไม่ได้ก็กลับไปใหม่
อืม
นะครับเผื่ออาจจะวางแผนหรือเจอ subject ที่น่าสนใจมากกว่า
หรือว่าแต่ละวันบรรยากาศมันก็จะแตกต่างกันไป
ถูกต้องถูกต้องเลยครับคุณกิฟต์ เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องของแสง
<coughs> ค่ะ
บรรยากาศ หรืออาจจะเจอคนที่มาให้อาหารต่างๆอย่างผมเองผมก็จะลำบาก
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีนางแบบของเราไปถูกไหมครับ เราก็จะไปดูใครอุ้มหลานมาเล่น
อืม
กับนก ใครมาเป็นครอบครัว ใครมาเป็นคู่รัก
ค่ะ
เราก็จะแอบถ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางทีก็ขอเขาถ่ายดีๆก็ได้ คนไทยใจดี
อื
<laughs> นะครับผม
ม
ประมาณนั้น
โอ้ นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บางปูภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครปีนี้นะคะ เตรียมตัวส่งภาพ อยากส่งภาพเข้ามาประกวดกับการแข่งขันที่เราจะมีการจัดประกวดภาพถ่ายจัดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นมือสมัครเล่นจริงๆ ไม่ได้มือโปรขนาดคุณวรชาติเนี่ย ก็แนะนำไปลองเดินเดิน
อา ใช่ครับ
ด้อมด้อมมองมองดูบรรยากาศดูวิวดูแสงอะไรก่อนนะคะ ถ้าไม่เคยไปเลยเพราะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่จริงๆ พอไปถึงมันจะอาจจะงงเงิน เฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อาใช่ครับ บินกันยั้วเยี้ยไปหมดเลยครับ เป็นหมื่นๆตัวนะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพกล้องที่เรามีอะค่ะ มันทำได้มากน้อยแค่ไหนด้วย
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เอ่อ ศึกษากล้องของตัวเองให้เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะมองหา
ค่ะ
subject ที่น่าสนใจ รวมไปถึงจินตนาการ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้า ถ้าคุณถ่ายเหมือนอย่างที่ผมถ่ายเมื่อปีที่แล้ว ผมมั่นใจว่าคุณคงไม่ได้รางวัลแล้วนะฮะ เพราะว่ากรรมการก็คงจะแบบ
อืม
อ่ะ มาอีกแล้ว ภาพแบบนี้ แม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกัน ตัวผมเองก็คงจะต้องมองหาอะไรใหม่ๆแปลกๆ
อ้อ
มานำเสนอกรรมการ เพื่อให้กรรมการรู้สึกว่า เออ มาดูน่าสนใจมากกว่าปีที่แล้ว ครับผม
อืม ค่ะ แนะนำคนถ่ายภาพแบบนี้ เอ่อ เรื่องของอารมณ์ในภาพ ภาพสีหรือขาวดำดีกว่ากับการประกวดถ่ายภาพ
เอ่อถ้าเป็นการประกวดถ่ายภาพเชิงท่องเที่ยวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำเป็นภาพสีนะครับถ้าไม่ใช่เป็นเชิงศิลปะเชิงอาร์ตทั่วไปเพราะว่าภาพสีเนี่ยหนึ่งมันก็จะค่อนข้างให้ความน่าสนใจในเรื่องของการดึงดูดนะครับสีสันที่สดใสบรรยากาศที่สวยงามท้องฟ้าสีน้ำเงินนกสีขาวบินตัดกันแต่ถ้าในวันที่อากาศแย่จริงๆอันนี้ผมก็แนะนำว่าขาวดำก็ไม่เลวนะครับเพราะว่าก็ยังพอช่วยหลบหลบซ่อนๆสีที่มันดูยุ่งเหยิงกันเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
จริงๆจะบอกว่ามันก็มีได้มีเสียนะครับคือถ้าเป็นขาวดำมันก็จะทำให้คนลดความสนใจเรื่องเรื่องสิ่งรบกวนของสีสันกันได้พอสมควรแต่ถ้าเป็นภาพสีคุณก็ต้องระวังว่าสีต้องไม่ไม่ตีกันจนยุ่งเละเทะไปหมดอะไรเงี้ยครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องเชิงศิลปะนิดนึงนะครับก็จะช่วยให้ภาพมาดูดีได้
อืม เมื่อสักครู่มีเสียงจากหลังไมค์บอกมานะคะว่าภาพที่คุณวรชาติถ่ายแล้วได้รับรางวัลเนี่ย พอบอกคณะกรรมการบอกเลยว่าภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่ออารมณ์ออกมา การถ่ายภาพเนี่ยนอกจากจะเก็บมุมภาพต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วมันคืออารมณ์ในภาพนั้น และภาพนี้อารมณ์มันชัดมาก
ใช่ครับ อ่าใช่ครับเพราะว่าเอ่ออย่างปกติเนี่ยผมผมเชื่อนะครับช่างภาพทุกคนส่วนใหญ่ก็จะพุ่งเป้าไปที่นกนางนวลที่บินอยู่หรือว่ากินแคบหมูหรือต่างๆซึ่งภาพนกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอก detail ของความดีใจเสียใจอะไรได้มากนะครับแต่พอเราไปสอดแทรกกับเรื่องราวของผู้คน
ค่ะ
เอ่อผมผมเชื่อเสมอว่าทุกๆที่ถ้าเราใช้เวลากับมันมากพอเราก็จะมีเหมือนกับสถานที่อะฮะมันจะส่งสัญญาณและบอกเราว่าเราควรจะถ่ายภาพออกมายังไง
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยในภาพคุณจะเห็นได้ว่าลักษณะท่าทางที่กลัวว่าเอ๊ะนกจะมาโฉบอาหารตอนไหนร่าเริงมีความสุขสนุกสนานแล้วก็บรรยากาศยามเย็นบวกกับผู้หญิงหน้าตาสดใสเข้ากับชุดนะครับแล้วก็นกนางนวลที่กำลังอ้าปากนะครับกำลังเข้ามาโฉบมันเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เราเห็นว่าคนกับธรรมชาติอยู่ร่วมกันที่บางปูแล้วก็ที่บางปูเนี่ยใครๆไปก็จะพบแต่ความสนุกสนาน
ค่ะ อืม
นะครับมีแต่ความสุขกันทุกคนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ เหมือนกับไปสถานที่ไหนก็ต้องไปตีอารมณ์ว่าณที่นั้นควรจะเป็นความสุขความสนุกแบบไหน หรืออันเนี้ยจะดูหม่นๆยังไง คือควรให้ตรงกับสถานที่นั้นด้วย
อาถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นคือคนที่ไปส่วนใหญ่มักจะไปแล้วก็รีบๆถ่ายหรือไม่ก็ไปแล้วก็มองเพียงผิวเผินมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปแต่อยากให้มองในเชิงที่ซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดหนึ่งคือนกนางนวลยังไงก็เป็นธีมหลักอยู่แล้วนะสายคนให้อาหารเฉยๆคงไม่ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าพอเรามีนกนางนวลแล้วเราก็มีเด็กมาดูมีนกนางนวลมีคนกำลังเอื้อมมือไปจับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบเสริมที่ทำให้ภาพมันดูแปลกแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้น
ค่ะ อา มันก็ต้องอยู่กับว่าวันนั้นที่คุณไปเนี่ย คุณไปได้ภาพอารมณ์ของคนในมุมไหนมา คิดว่าสำคัญเลยต้องเป็นธรรมชาตินะ
ใช่
เพราะถ้าให้นางแบบไป อ้าให้อาหารนกมันคงดูแบบแปลกๆ ดูดูไม่จริง แต่ว่า
ถูกต้อง
คุณต้องไปหาอะไรที่ณจุดนั้นพอไปถึงแล้ว เฮ้ยมันดูจริงอ่ะ มันดูแบบ คนพอคนดูภาพรู้สึกว่า เออมันจริงอะ มันไม่ได้เฟก ไม่ได้แบบว่าปั้นแต่งวางองค์ประกอบขึ้นมา แต่มันต้องต้องดูแบบออกมาจริง
ถูกต้อง ว่าบางทีอาจจะต้องลองกำหนดเป็นธีมอะนะครับเช่น
ๆค่ะ
อลังการอลังการคือหมายถึงว่านกอาจจะเยอะมากอลังการแล้วรู้สึกโอ้โฮประทับใจจังเลยนกเยอะหรือบางคนอาจจะประทับใจว่าเฮ้ยนกมันแย่งอาหารกันแก่งแย่งกันหรือบางคนอาจจะประทับใจว่าเฮ้ย รู้สึกมาดูแล้วมันสบายผ่อนคลายมีความสุข
อา
ก็จะเป็นภาพคนครอบครัวมาดูมีความสุข
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะประทับใจว่าเป็นช่วงเวลาของครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะ พูดถึงจริงๆก็แล้วแต่ธีม
แล้วแต่ว่าใครวันที่เราไปถ่ายจะกำหนดธีมออกมาแบบไหนเป็นแบบไหนมากกว่า
เราก็มอง จะรู้สึกยังไงใช่ถูกต้อง ก็แล้วแต่ภาพ
สุดท้ายค่ะ กิ๊บอยากให้คุณวรชาติเนี่ยเชิญชวนนะคะ คุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ค่ะ เข้ามาประกวดการถ่ายภาพนกนางนวลที่บางปูในปีนี้นะคะ ที่กำลังจัดขึ้นค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รักในการถ่ายภาพ ผมเชื่อมากนะครับว่าถ้าทุกๆท่านนะครับ เดินทางไปที่สถานที่พักตากอากาศบางปูเนี่ยจะหลงรักเหล่านกนางนวลเหล่านี้มากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงอย่าปล่อยโอกาสของคุณให้ผ่านพ้นไปนะครับ โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไร แล้วก็เฝ้ามองคนอื่นประสบความสำเร็จนะครับผมเชื่อว่าถ้ากล้องในมือของคุณ
อืม
คุณเรียนรู้มันอย่างดีนะครับ แล้วก็ไปที่สถานพักตากอากาศบางปู
ค่ะ
ใส่ใจให้เวลากับเขานะครับ แล้วก็เรียนรู้นกนางนวลต่างๆ ผมเชื่อว่าทุกๆท่านมีโอกาสได้ภาพที่ดีที่สุด แล้วก็ได้รับรางวัลปีนี้แน่นอนครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าได้ภาพที่ดีที่สุดแต่อาจจะไม่ได้รับรางวัลนะคะ อย่างน้อยวันที่คุณไปว่าคุณก็จะได้รับความสุข
ถูกต้องครับ
เต็มอิ่มกับความสุขโดยรอบที่คุณทุกคนเห็นว่าใครไปบางปูแล้วก็จะหน้าตาชื่นมื่นสดใส
ถูกต้อง
ไปกันเป็นทั้งกลุ่มเพื่อนนะคะ กลุ่มครอบครัวค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ปีนี้เราจะมีการจัดการแข่งขันกันอีกครั้งค่ะ กับการประกวดนะคะ ถ่ายภาพนกนางนวลที่บางปู แต่พอบอกถ่ายภาพนกนางนวลเนี่ยไม่ใช่ถ่ายภาพแต่นกนะ แต่คือจริงๆ คือคุณสามารถไปเก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกต่างๆ ที่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นภาพถ่ายได้ที่สถานตากอากาศบางปูนะคะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณชาติมากค่ะ คุณวรชาติสดศรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะคะ ก็รวมทั้งมาถ่ายทอดวิทยายุทธ <laughs> ความรู้ต่างๆสำหรับการถ่ายภาพสู่คุณผู้ชมด้วยค่ะ หมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะ เราทั้งสองคนค่ะ ทีมงานรายการทุกท่านลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ